สวัสดีค่ะ อาหารเช้าวันนี้ยายขอเสนอไข่เจียวดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันนี้มีประโยชน์มากมายค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถต้านโรคมะเร็งได้ ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็บำรุงสายตา ป้องกันการเกิดต้อกระจกค่ะ ยายชอบเอาดอกอัญชันไปทำอาหารกินบ่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียว หรือว่าจะไปเอาน้ำของอัญชันนี้เป็นน้ำหุงข้าวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันต่อนะคะ ค่ะ ต่อไปเราเตรียมเครื่องปรุงนะคะ เมื่อเราเก็บดอกอัญชันมาแล้วเราก็มาเอาเกสรออกค่ะ เกสรออกเราจะเอามากน้อยเท่าไหร่ก็ตามชอบใจของเรา ว่าเราจะ ชอบกินขนาดไหนนะคะ อันนี้เรามาเด็ดเกสรออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด อันนี้จะเอาประมาณสัก 7-8-9 ดอกนะคะ เอาเกสรออกก่อน เพราะว่าบางคนก็จะแพ้เกสร เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำ แล้วก็เห็นไหมสีออกอัญชันจะออกมาแล้ว จะทำเป็นชาก็ได้นะคะ เกสรออกตากแห้งใส่โหลไว้ ทำเป็นชา บางคนอาจจะไม่เคย รู้จักถึงประโยชน์ มันมีอะไรบ้าง นะคะ ทีนี้เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วเราก็จะมาทำไข่นะคะ ไข่เราเอาไข่ไก่2 ฟอง ไข่ไก่2 ฟอง เปลือกนี้ก็มีประโยชน์ เอาไป ทำให้ละเอียดไปผสมทำน้ำจุลินทรีย์ ก็ได้ หรือจะไปวางรอบต้นไม้ ค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยค่ะ ไม่ใส่อะไรมากนะ ใส่พริกไทยนิดหน่อย พริกไทยป่น แล้วก็ ใส่ อะไร ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวมันจะมีโซเดียมน้อย น้อยกว่าน้ำปลาค่ะ แค่นี้ นี่คือการเตรียม ตีไข่ มีบางสูตรเขาจะใส่น้ำด้วยแต่เราไม่ใส่ เพราะว่าอันนี้เราจะใส่อัญชันอย่างเดียวนะ เสร็จแล้วเราก็เอาดอกอัญชันใส่ลงไปผสม เกสรออกไม่หมด ต้องเอาออกให้หมดค่ะ แค่นี้ส่วนผสมแค่นี้เราก็ไปเจียวได้ทอดได้ นี่ได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการทอดนะคะ การเจียวค่ะ การเจียวไข่ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ให้น้ำมันร้อน เทไข่ลงไป น้ำร้อน น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ เทคนิคการเจียวไข่จะให้มันสวยไม่สวยอยู่ที่เราคนทำนะคะ แต่ของยายนี่ยายจะเน้นคุณภาพของอาหารค่ะ เน้นประโยชน์ ว่าสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์กับร่างกายยังไงนะคะ ทั้งไข่ทั้งอัญชันนะคะ ทีนี้เมื่อเรา ใส่ลงไปแล้ว เราก็จะกลับด้านค่ะ อาจจะไม่สวยนะคะ ดอกอัญชันสวยมาก หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว หน้ามืดตาลายแล้ว มัวแต่ทำสวน นี่ค่ะไข่เจียวดอกอัญชัน ประโยชน์เยอะ ทำชาสระผมได้ทั้งนั้น ปิดไว้ได้แล้วค่ะสุกแล้วค่ะ ประทานได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ